ผ่าตัดมดลูกรังไข่ออกไปแล้วยังฉี่บ่อยๆรักษาอย่างไรให้หายนะครับ ในไลฟ์นี้ผมก็จะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับท่านใด คุณผู้หญิงท่านใดนะครับที่ผ่าตัดมดลูกออกไปแล้วนะครับหรือผ่าตัดรังไข่ออกไปแล้วหรือ เอาออกทั้ง2อย่างเลยนะครับทั้งตัวมดลูกและก็รังไข่นะครับ แต่ ที่ ผมทำไลฟ์มานะครับแล้วก็มีคนจำนวนเยอะเลยนะครับที่ ผ่าตัดออกไปแล้วนั้นมีปัญหาสุขภาพก็ มาปรึกษาผมเยอะแยะมากมายเลยและผมก็ทำการรักษาให้นะครับแล้วก็ดีขึ้นนะฮะ ผมก็อยากเอาความรู้มาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับสำหรับคนที่ ผ่าไปแล้วนะครับผ่าไปแล้วก็คือผ่าแล้วผ่าเลยมันเอาคืนไม่ได้ นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้เป็นข้อคิดนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซิสรังไข่นะครับที่ตัดสินใจจะผ่าตัดนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ผ่าตัดนะฮะก็อยากให้เอาข้อคิดและความรู้ต่างๆที่ ผมสั่งสมประสบการณ์มาในการรักษาคนไข้นั้นไปพิจารณานะครับ การผ่าตัดนะครับมันเรามีปัญหาเสร็จปุ๊บเราผ่าตัดเนื้องอกรังไข่ออกไปเลยนะครับแต่ ที่ผมเจอมาในคนไข้จริงนั้นปัญหาสุขภาพปัญหาในเรื่องของครอบครัวการมีเพศสัมพันธ์นั้นปัญหาตามมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็อยากจะฝากให้ ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ผ่าตัดก็ตัดสินใจดีๆนะครับส่วนท่านใดที่ผ่าตัดไปแล้วนะครับเราทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเราก็มารักษาฟื้นฟูร่างกายของเราให้กลับมาแข็งแรงให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวของเรานั้นกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ ในไลฟ์นี้นะครับ ก็คือปัญหาในเรื่องของฉี่บ่อยๆนะครับฉี่บ่อยๆมันเกิดขึ้นมาอย่างไรล่ะคุณหมอนะครับผ่าตัดมดลูกไปแล้วนะแต่สุขภาพนั้นค่อยๆแย่ลงแล้วก็ยังฉี่บ่อยๆนะครับโดยเฉพาะมันฉี่ตอนกลางคืนนะครับ2รอบ3รอบมันรบกวนการนอนของเราและบางทีเราก็นอนไม่หลับด้วยแล้วก็ฉี่บ่อยๆบ่อยๆนะครับ มันมีสาเหตุมันมีที่มาอย่างไรล่ะคุณหมอแล้วเราจะแก้อย่างไรล่ะนะครับไลฟ์นี้ก็เป็นคำตอบให้กับทุกท่านนะครับยังไม่ได้รักษากันก็เอาความรู้ที่ผมสั่งสมมาไป ปฏิบัติแล้วกันนะครับนะฮะ สิ่งที่สำคัญนะครับก่อนที่เราจะไปแก้ปัญหาในเรื่องของฉี่บ่อยๆนั้นเราก็ต้องทราบก่อนนะครับว่าตัว เนื้องอกนะครับเนื้องอกที่มดลูกนะมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกนะแล้วก็ซิสต์รังไข่มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการฉี่บ่อยยังไงนะครับแก้ที่ต้นเหตุปลายเหตุมันถึงจะจบนะฮะใน สไตล์ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับนะฮะ คนไข้กลุ่มนี้นะครับที่มารักษากับผมนะฮะผมเองก็ได้สังเกตนะครับดูพิจารณาดูค่าเลือดของคนไข้นะครับ โดยเกือบจะว่าทั้งหมดเลยนะครับคนไข้มักจะมีปัญหาเกิดภาวะเลือดค่อนข้างจางหรือเลือดออกไปทางจางเลยนะครับ เลือดค่อนข้างจางหรือออกไปทางจางเลยนะฮะความเข้มเลือดจะอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำนะครับแต่ไขมันในเลือดค่อนข้างจะปิ่มสูงหรือไขมันในเลือดสูงเลยนะครับที่ผมเจอมานะฮะ สองภาวะนี้นะครับถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเป็นเวลานานติดต่อกันนะครับมันจะส่งผลให้ภูมิในร่างกายของเรานั้นทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมาโดยปกติภูมิในร่างกายของเรานั้นมีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเรานะครับแต่พอเราเกิด2สภาวะนี้นะครับภูมิมันจะกลับมาทำลายตัวเองนะครับถ้าทำลายตัวกล้ามเนื้อข้อต่อมันส่งผลให้ เราปวดนะครับกล้ามเนื้อข้อต่อของเราปวดเกิดการอักเสบนะถ้าภูมิของเราทำลายตัวผิวหนังนะครับมันก็จะเกิดเป็นผื่นคันขึ้นมาง่ายแล้วก็ ทำลายตัวระบบอวัยวะภายในของเราปอดตับม้ามไตหัวใจรวมถึงตัว มดลูกของเรารังไข่ของเราทั้งหมดระบบอวัยวะภายในผู้หญิงถูกทำลายนะครับ ในภาวะที่ตัวภูมินะครับทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อของเราผมเองก็จะเรียกว่าร่างกายของเรานั้นมีภาวะเสียสมดุลที่เรียกว่ามีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์นะครับถ้าทำลายตัวผิวหนังกับระบบอวัยวะภายในของเราผมเองก็จะเรียกว่าร่างกายของเรานั้นมีภาวะนะครับเกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองที่เรียกว่า SLE หรือโรคพุ่มพวงนั่นเองนะครับ เวลา2สภาวะนี้นะครับที่ภูมิในร่างกายของเรานั้นมันทำลายนะครับไม่ว่าจะกล้ามเนื้อข้อต่อแล้ว ผิวหนังอวัยวะภายในมันก็คือทำลายร่างกายของเรานั้นทั้งหมดทั้งระบบภายนอกและภายในนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือนะครับมันจะเกิดการอักเสบทั่วร่างกายพอเกิดการอักเสบเสร็จปุ๊บมันก็เกิดความร้อนในร่างกายของเราขึ้นมาสังเกตนะครับว่าเรามักจะมีไข้ต่ำๆนะครับเรามีไข้ต่ำๆตามมานะครับ พอลูกสามีมาจับนะครับเราจะรู้สึกว่าร้อนกว่าผิดปกตินะครับแล้วปรากฏการณ์ที่ตามมาก็คือนะฮะเราจะ เริ่มกระหายน้ำกระหายน้ำทำให้เรานั้นดื่มน้ำเยอะแล้วก็เกิดการฉี่บ่อยๆนะครับดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยดื่มน้ำเข้าไปนะดื่มน้ำเข้าไปเสร็จปุ๊บก็เพื่อดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของโรค ฉี่บ่อยอาการฉี่บ่อยๆในคุณผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนที่เราจะผ่าตัดหรือหลังผ่าตัดก็ตามนะครับภาวะนี้มันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะฮะผลตามมาหลายท่านเลยนะครับสาวๆตอนสาวๆเนี่ยเราทานเผ็ดได้นะครับเราทานพริกได้สู้ซ่าเลยกินส้มตำเต็มที่เลยนะครับแต่พอเราเริ่มป่วยมากขึ้นมากขึ้นอาหารที่มีรสเผ็ดจัดเผ็ดร้อนนะครับเราจะทานได้น้อยลงน้อยลงนะครับน้อยลงน้อยลงบางท่านนะครับยิ่งพอเราผ่าตัดมดลูกออกไปแล้วนะครับอายุเริ่มมากขึ้นเราจะทานเผ็ดได้น้อยลงหรือทานพริกไม่ได้เลยนะครับจากตอนที่สาวๆเนี่ยทานเผ็ดได้เยอะขึ้นนะครับได้เยอะเลยนะฮะ นะครับ นอกจากนั้นนะครับช่วงไหนที่เรา ดื่มน้ำไม่เพียงพอพักผ่อนไม่เพียงพอมีความเครียดนะครับมันจะเกิดแผลในปากของเราบ่อยๆนะครับเกิดแผลในปากของเราบ่อยๆขึ้นมานะครับนะฮะ ในภาวะนี้นะครับมันก็จะค่อยๆดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับไปเรื่อยๆเลยนะฮะถ้าก่อนนะครับถ้าก่อนที่เราจะเกิดเป็นมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซิสรังไข่นะครับ มันเกิดขึ้นมายังไงคุณหมอจากแค่2ภาวะนี้แล้วเกิดร่างกายของเรานั้นอักเสบขึ้นมานะครับ ถ้าในกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับเราจะได้ยินคำว่า rheumatoid node นะครับ rheumatoid node ก็คือบริเวณไหนที่ร่างกายของเรานั้นมีการอักเสบร่างกายของเรานั้นจะฟอร์มตัวไขมันก้อนเล็กขึ้นมานะครับพอนานๆเข้าก็กลายเป็นในลักษณะของเป็นก้อนเนื้องอกขึ้นมานะครับถ้าเป็นมดลูกหย่อนนะครับ ไขมันที่มันค่อยๆฟอร์มตัวมันจะเป็นลักษณะของพังผืดที่ไปแทรกอยู่ตามกล้ามเนื้อมดลูกของเรานะครับแล้ว ไขมันพอกมากเข้ามาเข้ามันก็เลยทำให้ตัวมดลูกของเราค่อยๆอยากขยายออกขยายออกมันโตขึ้นโตขึ้นแล้วประกอบกับมันมีการอักเสบในร่างกายของเรา มันก็จะปวดหน่วงโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็หย่อนไปที่ปลายช่องคลอดของคุณผู้หญิงเรา มันก็เลยกลายเป็นอะไรกลายเป็นมดลูกหย่อนนะครับแต่ถ้ามันเกิดในตัวโพรงมดลูกของเราหรือในเนื้อมดลูกของเราหรือภายนอกมดลูกของเราเป็นลักษณะเป็นจุดๆนะครับพอรวมตัวมากเข้ามาเข้าแทรกอยู่ตาม ตัวผนังของมดลูกของเรากล้ามเนื้อมดลูกของเรานะครับในส่วนมันก็เป็นก้อนขึ้นมาเป็นก้อนเนื้องอกขึ้นมาจะอยู่ใน ขอบนะขอบด้านในหรือตรงกลางตัวในส่วนของตรงกลางกล้ามเนื้อมดลูกหรือด้านนอกมดลูกมันก็เหมือนกันนะครับมันมีลักษณะของเนื้องอกหรือเนื้องอกในมดลูกนะครับในรังไข่ล่ะก็เหมือนกันนะครับนะฮะมันก็เกิดฟอร์มตัวเป็นไขมันก้อนเล็กขึ้นมาแล้วที่สุดก็เกิดเป็นเนื้องอกขึ้นมานะครับแล้ว เราก็ ไม่ทราบนะครับหรือทราบก็ตามนะครับจนทำให้ในที่สุดเรานั้นไปตัดนะครับตัดมดลูกออกไปคงรังไข่ไว้หรือตัดทั้งมดลูกและรังไข่ออกไปนะครับนะฮะ มันเป็นสิ่งที่เราแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับปัญหาขอโทษเราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแต่ต้นเหตุนะเราไม่ได้รักษานะครับมันก็เลยเกิดเป็นภาวะตามมาก็คือภาวะที่ร่างกายของเรานั้นมีการอักเสบโดยที่เราไม่ได้ไปแก้ที่ต้นเหตุนะครับการอักเสบก็เกิดขึ้นตลอดเวลาก็ทำให้เราต้องนั่งดื่มน้ำเข้าไปเยอะดื่มน้ำเข้าเยอะดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยๆนะครับเป็นกันเยอะจริงๆครับเป็นกันเยอะมากๆเลยนะครับที่ ผมทำเรื่องของโซเชียลมีเดียมาแล้วก็คนที่มาปรึกษานะครับ มันก็ทรมานอย่างยิ่งเลยนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับเรารู้กลไกว่าเกิดโรคขึ้นมาได้อย่างไรแล้วนะครับสิ่งที่มันสำคัญเลยก็คือ สิ่งที่ไปกระตุ้นให้ร่างกายของเรานั้นเกิดการอักเสบเกิดความร้อนทำให้เราต้องดื่มน้ำเยอะแล้วก็ฉี่บ่อยนะครับในทางคลินิกเองผมพบว่าอาหารแสลงนะครับอาหารแสลงนั้นเป็นตัวการสำคัญที่ไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเรานะครับอาหารแสลงเองเป็นกฎธรรมชาตินะครับที่ Mor-A แพทย์แผนไทยและครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยนั้นไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับเป็นกฎธรรมชาติเราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามแต่มันก็มีอยู่จริงตามธรรมชาตินะครับ อาหารแสลงไม่ได้แสลงกับยาไทยนะครับทุกวันนี้ที่เราป่วยหนักอยู่ที่เราฉี่บ่อยๆอยู่เพราะว่าอะไรเราไปกระตุ้นโรคหรือไปกระตุ้นให้ร่างกายของเราอักเสบนั่นเองนะครับอาหารแสลงก็อย่างเช่นปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเบเกอรี่ธัญพืชนะครับพวกเนื้อวัวเนื้อควายนะฮะพวกกุ้งหอยปูนะครับกุ้งหอยปูน้ำจืดน้ำเค็มเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะฮะอาหารแสลงนะครับเราก็ไม่ทราบเราก็ทานเข้าไปร่างกายของเราก็เกิดการอักเสบเกิดความร้อนใน ตลอดเวลาเลยทุกมื้อทุกวันนะครับยังไก่ยังไข่เนี่ยตัวดีเลยนะครับในทางคลินิกแม้ว่าคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบันนั้นท่านจะไม่ค่อยได้พูดถึงนะฮะแต่ผมเองอยู่ในคลินิกนะครับพบว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับนอกจากเรื่องของอาหารแสลงแล้วนะครับนะในเรื่องของอาหารแสลงแล้วนะครับ นะฮะ ตัวการหนึ่งที่ไปเร่งให้ร่างกายของเรานั้นเสียสมดุลนะครับก็คือ นะครับเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสนะครับในกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองนะฮะ เราก็จะ นักวิทยาศาสตร์นะครับก็พบว่า เชื้อไวรัสและแบคทีเรียนะครับเป็นเชื้อก่อโรคที่เข้ามาสู่ร่างกายของเราเชื้อโรคเหล่านี้นะครับเขาจะสร้างสารพิษขึ้นมาสารพิษเหล่านี้ก็จะไปกระตุ้นภูมิของเรานั้นให้ทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นให้ร่างกายของเราเกิดการอักเสบมากขึ้นมากขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ร่างกายของเรานั้นแย่ลงแย่ลงนะครับแล้วนะครับแล้วเรารู้ที่มาของโรคว่าเกิดขึ้นมาแบบนี้แล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไรล่ะคุณหมอนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับถ้า ท่านใดที่มารักษากับ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นนะครับผมเองก็จะมียาแผนโบราณนะครับยาชุดแรกก็คือเป็นยาชุดปรับสมดุลที่จะไปหยุดภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังของเรานะครับให้การอักเสบทั้งหมดเลยนะครับมันยุติลงนะครับยาชุดแรกก็คือ จะใช้เวลา35วันถึง40วันนะครับถามบอกว่าเราทานยาชุดแรกนะครับมันดีขึ้นเลยไหมคุณหมอมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับยาไทยของเราก็ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพนะครับถ้า คุณหมอนั้นมีความรู้มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการจ่ายยาให้คนไข้นะครับนะยาชุดปรับสมดุลแล้วก็ทานไปหลังจากนั้นนะครับเราก็ทานยาชุดฟื้นฟูนะครับยาชุดฟื้นฟูก็จะไปฟื้นฟูร่างกายของเราหรือไปจัดการเซลล์ที่เป็นเซลล์ของเนื้องอกเซลล์เนื้อร้ายต่างๆนะครับในพฤกษเคมีในสมุนไพรนั้นเขาก็ทำหน้าที่ไปนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับนอกจากเรา ทานยาแล้วนะครับหรือท่านใดที่ยังไม่พร้อมในการทานยาผมเองนั้น แนะนำให้คนไข้รีบปรับการอยู่การกินใหม่นะครับ สิ่งที่เราควรทำก็คือปรับการอยู่การกินใหม่สิ่งที่ทานได้ก็คือหมูนะครับหมูปลาช่อนปลาทับทิม หมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาว นะครับ หมูก็ขอให้เป็นหมูสันในหมูเนื้อแดงนะครับหมูสันในหมูเนื้อแดงนะฮะ อย่าเอาหมูสามชั้นหมูติดมันไม่เอานะครับหมูสับพอได้บ้างนะฮะส่วนเต้าหู้ก็ขอให้เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะครับถ้าเป็นเต้าหู้แบบสีก้อนสี่เหลี่ยมสีขาวสีเหลืองแบบนั้นอย่าไปทานนะครับมันแสลงหรือ เขาตกตะกอนมักตกตะกอนด้วยน้ำส้มสายชูน้ำส้มสายชูก็แสลงหรือถ้าเป็นแพ็คสี่เหลี่ยมที่แช่ในน้ำ ถ้าแช่ในน้ำนานนะครับในทางคลินิกพบว่ามันแสลงมันจะเป็นลักษณะของการหมักไปแล้วนะครับก็เราอย่าไปทานกันนะฮะ โปรตีนที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้ครับให้ทานในสัดส่วน 60-70% นะครับ ส่วนผักที่ทานได้คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชี ให้เราทานในสัดส่วน 30-40% นะครับ ส่วน เค <coughs> รื่องปรุงนะครับปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับ นะ ผลไม้ก็ให้ทานแอปเปิลกับฝรั่งนะครับแอปเปิลกับฝรั่งทาน 2-3 ชิ้นพอล้างปากนะครับแล้วก็เน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยนะส่วนข้าวนะครับให้ทานข้าวสวย2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องข้าวสวย2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้อง นะฮะข้าวเหนียวไรเบอรี่ข้าวกล้องนะครับให้งดทานนะครับตัวข้าวเหนียวก็แสลงนะครับไรเบอรี่ข้าวกล้องก็แสลงนะครับในทางคลินิกเป็นแบบนี้นะฮะเป็นแบบนี้ก็เลยเอา มาเล่าสู่กันฟังนะครับ การที่ Mor-A นะครับการที่ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นนะครับให้เน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยโดยลักษณะก็คือหิวกินอิ่มหยุดไม่ได้อดนะครับไม่อดแต่เน้นทานกับข้าว กับข้าวควรจะทำเองอย่าไปซื้อเขาถ้าไปซื้อเขาเราต้องสั่งแม่ครัวว่านะครับใส่อะไรได้บ้างนะฮะเราก็ ทานเองทำเองนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือพอเราปรับการกินตามสไตล์ของ Mor-A แล้วนะครับสิ่งที่ได้ก็คืออาหารต่างๆที่ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้น พาทานก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นโปรตีนนะครับอาหารที่เป็นโปรตีนพอเข้าสู่ในร่างกายของเราร่างกายของเรานั้นก็จะย่อยพอย่อยเสร็จปุ๊บก็ได้กรดอะมิโนขึ้นมานะครับส่วนผักนั้นก็ให้วิตามินและเกลือแร่นะครับวิตามินเหล่านั้นเราจะเรียกว่า cofactor ร่างกายของเรานั้นจะก็เอากรดอะมิโนรวมกับ cofactor โดยที่มีเอนไซม์ในร่างกายของเรานั้นทำงานนะครับร่างกายของเรานั้นก็จะสังเคราะห์สายโปรตีนขึ้นมานะครับ โปรตีนเหล่านั้นก็จะเอาผลิตไปเป็นเม็ดเลือดเป็นฮอร์โมนเป็นภูมิคุ้มกัน แล้วก็เป็นกล้ามเนื้อนะครับ สิ่งที่สำคัญเวลาที่เราตัดมดลูกรังไข่ออกไปแล้วนะครับหรือก่อนที่เรายังไม่ตัดก็ตามปัญหาของคุณผู้หญิงก็คือในเรื่องของฮอร์โมนนะครับการที่เราปรับกันอยู่กันกินแบบนี้ฮอร์โมนผู้หญิงจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นความแข็งแรงมันจะค่อยๆมาเองนะครับร่างกายของเรานั้นมีวิธีชดเชยนะครับนะ ส่วนข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็น ข้าวต่างๆหมอพูดไปแล้วว่าเราทานน้อยที่สุดนะครับทานข้าวขาวนะแป้งน้ำตาลอย่างอื่นนะครับก็คือ กล้วยสับปะรดมะละกอฟักทองเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยธัญพืชนะครับขอให้เรางดนะครับให้เรางดเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้นะครับร่างกายของเรานั้นขาดแป้งน้ำตาลรวมถึงไขมันนะครับร่างกายของเรานั้น ก็จะได้เอานะครับส่วนที่เป็นพลังงานสำรองก็คือไขมันที่เป็นส่วนเกินในร่างกายของเรานั้นออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานนั่นเองนะครับผ่าตัดมดลูกไปแล้วหลายท่านมัน ผ่าตัดมดลูกออกไปแล้วมันก็เหลือรังไข่มันก็ขึ้นเป็นซิสเป็นเนื้องอกที่รังไข่ได้ที่เต้านมได้นะครับสำคัญที่สุดก็คือเราต้องรีบตัดแป้งน้ำตาลรีบไขมันนะครับแต่เน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยนะครับทานให้อิ่มหิวกินอิ่มหยุดไม่ให้อดนะครับในขณะเดียวกันเราเองก็ต้องเริ่มออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายนั้นเผาผลาญเป็นพลังงานเอาไขมันออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานรวมถึงนะฮะรวมถึงให้ ปอดพวกหัวใจปอดตับม้ามไตของเราได้หมุนเวียนให้แข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะหัวใจนะครับระบบการทำงานของร่างกายของเราจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นในขณะเดียวกันเราก็ต้องงดอาหารแสลงอย่างเคร่งครัดนะครับอาหารแสลงเนี่ยมันทำให้ฉี่บ่อยๆนะครับหรือไปกระตุ้นให้ร่างกายของเรานั้นเกิดการอักเสบขึ้นมาเราก็งดนะครับงดไปนะออกกำลังกายก็ทำอาหารแสลงเราก็งดซะทานเฉพาะที่หมอบอกเท่านั้นนะครับ แล้ว อาการต่างๆมันจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นทันทีเลยนะครับความแข็งแรงของร่างกายเรานั้นจะเริ่มมานะครับการที่ความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นฮอร์โมนร่างกายของเราเพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องของอารมณ์ทางเพศ <coughs> การมีเพศสัมพันธ์มันจะค่อยๆดีขึ้นตามนะครับคนที่มีครอบครัวแล้วเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์นั้นเป็นเรื่องใหญ่นะครับถ้ามันขาดหายไปปัญหาการหย่าร้างก็ อาจจะมีตามมานะครับพอคุยกับ คุณผู้หญิงหลายท่านก็เป็นกังวลเหมือนกันว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรในเรื่องพวกนี้นะครับโดยเฉพาะเป็นธรรมชาติของฮอร์โมนผู้ชายนะครับอายุ 40 50 60 70 นะครับยังแข็งแรงอยู่นะครับความต้องการทางเพศความต้องการเรื่องของฮอร์โมนตรงนี้นะครับมันยังมีอยู่นะครับสิ่งที่ผมเอามาเล่านะครับไม่ใช่เรื่องลามกแต่เป็นสิ่งที่ จะทำยังไงนะครับให้ เราแข็งแรงนะครับบริหารความสัมพันธ์ในครอบครัวไปได้นะครับไม่อยากให้ใครมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะครับก็เลยอยากจะเอามาฝากทุกท่านไว้นะครับแล้วก็ ลองเอาความรู้ของผมที่เอามาแบ่งปันนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับหากท่านใดนะครับที่มีปัญหาตรงนี้นะครับ มีปัญหาระบบภายในของคุณผู้หญิงนะครับ ก่อน ที่จะตัดสินใจผ่าตัด ห <coughs> รือผ่าตัดไปแล้วก็สามารถติดต่อเข้ามารักษากับหมอได้นะครับในทุกช่องทางนะฮะผมก็ยินดีนะครับ มันจะหายเร็วหายช้าก็ขึ้นกับตัวคนไข้เองนะครับว่าจะช่วยหมอขนาดไหนนะครับถ้าเรามีวินัยนะครับการรักษามันก็เห็นผลขึ้นแบบวันต่อวันอยู่แล้วนะครับอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ หวังว่านะครับไลฟ์นี้ก็คงเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับเอาความรู้ผมไปใช้นะฮะนะครับท่านใดที่รับชมผ่านช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยผมเองก็ฝากท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือทาง Facebook Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับฝากท่านช่วยติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ไปให้บุคคลที่เรารักนะครับปัญหาจะได้จบลงได้นะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ